สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการพาฟิล์มเที่ยว ep.4 วันนี้ผมมุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ใช้เวลาการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ที่นั่นจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรน่าสนใจบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ เมื่อผมมาถึงเขาใหญ่ ผมเลือกที่พักมองบรังแกลมปิ้งเขาใหญ่ ซึ่งที่นี่ได้อารมณ์เหมือนกับเราไปแคมปิ้งกลางเต็นท์เลยครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวฟิล์มหนังนี้ก็ยี่ห้อ Nolan นะครับผมฟิล์มหนังฟิล์มสี negative นะครับผม Nolan มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน แต่วันนี้เราจะมารีวิว 2 ตัวหลักๆที่ นิยมมาใช้กันนะครับผมก็จะมี Nolan 250D Nolan 500T นะครับล้างด้วยน้ำยาฟิล์ม ECN 2 นะครับผมก็ต้องทำใจหน่อยนะครับว่าถ้าซื้อฟิล์มหนังราคาก็ถูกกว่าฟิล์มสีช่วงยุคปัจจุบันนะครับ ราคาล้างก็จะแพงกว่าฟิล์มสีทั่วไป ก็วันนี้ผมจะใช้กล้องโรไล35 ทั้ง 2 ตัวนะครับ ใส่ฟิล์มหนังสีภาพจะเป็นแบบไหน และความสวยงามของแต่ละในสถานที่เขาใหญ่นี้จะเป็นแบบไหน ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันครับ ผมขับรถระยะทาง 6 กิโลเมตร ได้มองไปทางขวามือเจอตลาด 24 องศาเขาใหญ่ก่อนทางขึ้นนะครับ มีอาหารให้ทานหลากหลายของทานเล่นมากมาย มีทั้งดนตรีนักร้องสดให้ฟังได้อารมณ์ไปอีกแบบครับ คืนนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว ผมขอตัวเข้าไปพักก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุยกันต่อครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ที่นี่อากาศดีมากเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปขึ้นเขาใหญ่ ผมไปรับประทานอาหารที่ทางที่พักจัดให้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมกล้องฟิล์มและอุปกรณ์ที่จะไปลุยกันแล้ว ไปกันครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา
ก่อนจะขึ้นบนเขาใหญ่ครับ ผมก็มาไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อน เพื่อเป็นฤกษ์สิริมงคล ก่อนไปรับชมวิวบนเขานะครับ เราก็มาซื้อธูป ดอกไม้เขาห้ามจุดธูปนะครับซื้อเอาแต่ดอกไม้ นี่ก็เป็นจุดชมวิวเขาใหญ่นะครับขึ้นมาประมาณ10 กว่ากิโลเมตร นี่ครับเราก็มาดูหอดูสัตว์หนองผักชีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ900 เมตร ครับเดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันนะครับ ตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นนี่ ตอบกันเป็นแถว ไปครับไปชมวิวข้างล่างดีกว่า โอ้โหยอดนะครับตก ห้ามลงเล่นน้ำ ไปกันต่อนะไม่รู้ไปไหนกันต่อ ไปดูแผนที่กันนะครับ ครับเรามาดูกันนะครับว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง เรามาจากทางอำเภอปากช่องนะครับผม เราแวะไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้ว เราแวะไปหอดูสัตว์หนองผักชีแล้ว เราเข้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้ว แล้วเราก็มาน้ำตกเหวสุวัต ผมเช็คเส้นทางดูนะครับว่าอีก2ที่น้ำตกเหวนรกกับจุดชมวิวผาเดียวดายนะครับระยะทางค่อนข้างไกลและก็ใช้เวลา ผมก็เลยตัดสินใจว่าคงจะจบทริปเพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชม ฝากติดตามช่อง YouTube Greanfilm Channel และกดไลค์กดแชร์ให้ Greanfilm Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมสนใจติดต่อสั่งซื้อฟิล์มกล้องหรือกล้องฟิล์มได้ที่ Instagram Greanfilm Facebook Greanfilm ขายฟิล์มกล้อง และแอดไลน์มา @greanfilm ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันพาฟิล์มเที่ยว EP หน้านะครับ บ๊ายบาย